อบเอ้ย ฮะ
เลย
คุณจิโร่ โดยคุณจุจุอยู่คุณจิโร่บ่
ปลูกมะเพชรสิขุดคุ้มปลูกมะเพชร
อ๋อโดยโดยสบายดีเอ้ยล่ะเด้อ
เลยสบายดีบชาลี
โดย อ่าเนาะโอ้
สิปลูกมะเพชรเนี่ยเอามะเพชรมาเมื่อเช้านี่
หาขุดจุจุอยู่หาคิดว่าขุดจิโร่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้แดดอ้าววันนี้กันยังขุดปลูกผักเสยเนาะพี่น้องเอ้ย
เลย ขุดคุ้มสิปลูกมะเพชรนะ
อืม
เอามาเลย
ดินดินคือแข็งได้อเอ้ย
แข็งได้ทั้งเทิงนะทั้งลุ่มมันผัดอ่อนแน่ นี่
อ๋อมันเป็นอันเป็นดินทรายนั่นเนาะ
แม่นเป็นดินทรายนี่
ดินทรายโหมโหมดำๆ
นี่
เอายังอ่ะ
เปิดพัดลมให้หมอหน่อย
อ๋อลูกชายนอนบ่
โดย
อ๋อ
เพิ่นนอน
บ่ได้ไปเรียนบ่ซะ
บ่หากบ่ทันได้เข้า
อ๋อจักจักปีเพิ่นให้เข้าเรียนอยู่แถวบ้าน
เจ็ดปีได้
เจ็ดปี
เจ็ด โดยเจ็ดปี
ของเฮาบ่ได้เข้าอัน
อันนี้อันนี้จักปีจ้ะอ้าย
ห้ากับสามปีปลาย
สามปี
โดย
อีกสี่ปีก็ฮอดเจ็ด
โดย
เนาะ
บ่ได้
อ่าติโตพี่น้องเนาะ อ่ามีมีก้อนเดียวมันนี่พี่น้องเอ้ยเรียบล่ำดีเนาะโอ้ยโพดบ่เล็ดโพดโพหมักม่วงหมักแตงหมักอื้อหมักพร้าวเนาะ อ่า หักแน่ดีเนาะพี่น้องเอ้ย
หมายเลย
<laughs>
โอ้ย
โดยโดยเนาะอ่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวเสียนคือเก่า
มันยังมักซีรีมักมี่ไอ้ยะ
เนาะ บางทีได้เอา
มักอื้อมักบวบไอ้ยะ
<laughs> มันโพดโพดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แดดปู้เนาะสบายดีเนาะพี่น้องว่าแสนเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ สบายดีเด้ อเนาะ ฮ้อนเนาะมันฮ้อนดีดอย
ฮ่าฮ้อนอ้าวดีเนาะ
ผมจะวายดีเนาะรถมาบ่ทุกหมากกี่ดอยมันฮ้อนให้ไรกัน
<laughs> มันเกินน่ะดีได้เนาะว่าแสน
เห็นบ่
สองมื้อนี้เด้อเนาะที่มันฮ้อนอ้าวนี่ป้า
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
อ่า ขนาดมาอันช่วงนั้นเช้านี่ก็มาทางเฮือนน้องดาวกับเพิ่นแห้งเนาะ
โดย
เฮือแต่เฮือแต่ทางพุ่นก็ มาตอนสวยก็แห้งมีมีก้อนเดียวหนึงบาทนี่
พอดีว่า
ฮ่าตัว
เรียกว่าบางตะเวนนี่ก็ไหวเนาะ จับดึงไว้ดีนะ
จับดึง
เดี๋ยว
ว่า โอ้คือง่ายให้จับดึง
ก็เกินไปแล้วที่
โอ้ยเนาะ
เสียเนาะ
ดึงว่าคือดึงดึงง่ายเนาะผู้คำว่าเสียเนาะดึงยังดึงตะเวนบ่
เจ้าเจ้าบ่กล้าไปน้ำข่อยหรอกดิ
<laughs> เห็นนำมาได้เด้คำสั่งกันเนาะ อ่าที่เจอเนาะ ว่าดึงดึงดึงตะเวนมาบังไว้ว่าซั่น
ดึงมันวิ่งแล้วมันดังไว้
โอ้ <laughs> ดึงก้อนมีกเนาะ เออ
เกินไปดิ
คันดึงได้ก็เกินไปแล้วเนาะอ่าแล้วแต่ฟ้าฝนฟ้าอากาศได้พี่น้องเลยเนาะ
ว่าว่าหยอกที่เราบ่ได้เนาะเพราะได้ว่าบ่ได้หัวเนาะว่ามันว่ามันเหนือธรรมชาติ
<laughs> อ่าโดยโดย
เกินความเป็นจริงแล้วเนาะ
เนาะแม่น คือแต่มันเมื่อยแล้วฮ้อนแดดฮ้อนแดดเนาะผู้
เออ
ป้าแดดคือว่ามื้อนึงนี่คือว่าหนาวๆมาอยู่บัดนี้บัดคือว่าแดดอีกเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้มันก็ตามที่อากาศมัน
มัน
บ่มีไผเฮ็ดหยังได้
มันมันบ่แน่บ่นอนเนาะ
มันมัน อันนั้นเองเองเด้
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ทางเวลาไปเฮ็ดหยังอะนะหมู่เนี่ยฮ้อนแดดมาแดดยังคุดจุยๆอยู่
เฮ้ย ทางพุ่นบ่อ๋อแม่นเอื้อยเราคือบ่ฮ้อนแดดเนาะ อ่าทางเฮาบัดอยู่โฮมบัด <laughs> เอาๆจังไดเนาะต้องไปถามไทยทางเอื้อยหล่าก่อนเด้อบ่แสนเด้อ
โดยโดย
โดยโดยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยโดยเนาะ เอ่อ หายังบ่แสนน่ะ หายัง
บ่ค่อยมาดึงบางอย่างอันนี้นะ ถ้าว่าคันมาดึงยางนี่ขาดป๊อดนะถือว่ายางใกล้สิเสื่อมแล้วอะ
อ๋อ อ้าว
มันก็ขาดง่าย
ขาดแล้วจะดึงเนาะ
ค่อยค่อยออก
อ๋อพี่น้องเอ้ยให้บ่แสนเราดึง <laughs> เดี๋ยวตามไทยก่อน อ้าวโอ้ยเมื่อแล้วบ่ อ๋อมือไวแท้ โดยโดยเนาะอ่าทั้งสาวนวลพี่น้องเนาะ โอ้ย ออกหากินข้าวก่อน อ๋อโดยโดยโดยเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่เด้อ <laughs> อันนี้ก็มือเลยเนาะ โดยโดยโดยอ่ะพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้โดย อ่าติดตัวหู จ่อยจ่อยจ่อยอยู่ทางคุยกับพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยคุณจิรอเว้ย ฮะ
โดย
คุณจิรอ โดยคุณจุจุอยู่คุณจิรอบ่
ปลูกมะเพชรสิขุดคุ้มปลูกมะเพชร
อ๋อโดยโดยสบายดีเอ้ยล่ะเด้อ
โดยสบายดีบ่ซาลี
โดย อ่าเนาะผู้
สิปลูกมะเพชรเนี่ยเอามะเพชรมาเมื่อเช้านี้
หาขุดจุยจุยอยู่หาคิดว่าขุดจิรอพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้แดดอ้าววันนี้กันยังขุดปลูกผักเสยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย ขุดคุ้มสิปลูกมะเพชรนะ
อืม
เอามาเลย
ดินดินคือแข็งเด้อเอ้ย
แข็งได้ทั้งเทิงนะทั้งลุ่มมันผัดอ่อนแน่ นี่
อ๋อมันเป็นอันเป็นดินทรายนั่นเนาะ
แม่นเป็นดินทรายนี่
ดินทรายโหมๆดำๆนะดินดินไว้นี่ปลูกผักก็สิงามอยู่เด้
นี่ แม่นงามเลย
เนาะ เพราะว่ามันเป็นดินนั่นนั่นเด้มันเป็นดินดำๆนำนะพี่น้องดินทราย
แม่น
แม่นอ่า
สิลงหมกเพชรในเบี้ยหมกเพชรเอามานะ
ปลูกเพชรบ่
แม่น
อื
ปลูกสามสี่กกแล้วมันพ่วมขึ้นนะนี่
ม ปลูกพอได้อยู่ได้กินเลยเนาะ
โดย ไปเขาห่มเขาห่ม
อ่าพาเข้าห่มดีกว่าเนาะ
แดดแดด <laughs>
บ่ได้เด้อนี่ อ่า คือสัตว์ออกได้เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปาง
โอ้สิได้อาบน้ำก่อนบ่เนาะอ่าฮ้อนแบบนี้ <laughs> นี่น้ำพี่น้องเห็นน้ำบ่ได้เลยฮ้อนจะอาบน้ำบ่ได้เนาะ
<laughs> โดย
อ๋อ
อ้าฮ้อนอะไร
ต้องไงเอ้า ข้าวสารสองกระสอบบาทนี่
โดย
อ่าตัว มาเห็นข้าวสารเนาะ
โดย
เฮ้ยฮ้อนประมาณว่าทางนี้ก็ได้เอ้ยมันจังอัน
ไปเข้าห่ม
จังเย็น โดยโดย อ่าตัว
โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
อันนี้ สบายดี
โดย
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
เอายังอ่ะ
เปิดพัดลมให้หมอหน่อย
อ๋อลูกชายนอนบ่
ๆโดย
โดย
อ๋อ
เพิ่นนอน
บ่ได้ไปเรียนบ่ซะ
บ่หากบ่ทันได้เข้า
โอ้ย ยามนี้ยังเรียน
อ๋อจักจักปีเพิ่นให้เข้าเรียนอยู่แถวบ้าน
เจ็ดปีได้
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ด โดยเจ็ดปี
ของเราบ่ได้เข้าอันอนุบาล
อันนี้อันนี้จักปีจ้ะอ้าย
ห้ากับสามปีปลาย
สามปี
สามปี
โดย
อีกสี่ปีก็ฮอดเจ็ด
โดย
เนาะ
โดยโดย
บ่ได้เข้าบ่ได้เอาเข้าโรงเรียนอนุบาลเด้
อ๋อเข้าปเลยสิบ่
โดย
โดยปหนึ่ง
เขาปอเลย
ถ้าว่าเข้าอนุบาลนี่สี่ปีบ่
แม่น
สี่ปีก็สิเข้าอนุบาล
สี่ปี
สี่ปีเข้าอนุบาล
โดย
อ่าเจ้าฮ้อนแท้เนาะ
คือฝนสิตก
หักประตูหรอกเห็นมีก็เดียวนึงกินนี่
แม่นๆมีก่อนเดียว
อ่าซาใจเพราะอยากดึงมาอันบังแดดอันตะเวนไว้พู้นพี่น้องแต่ดึงมาบ่ได้
แม่น แม่น
<laughs>
บางยาหั่นเออมาบังอยู่
แม่น
บังเท่าใดประมาณสิบสองโมงหรือหนึ่งโมง
แดดอยู่แต่ว่าแดดแบบบ่มีลมเนาะแดดแบบสงัด
แม่น มันแหมหั้นนะแดดแหมๆจังซี้นะ
อ่า
แบบแดดบ่หนาวโลดนั่นนี่ แดดแห้งๆโลด
จักจักยามใดสิหนาวเนาะ
โดย
โดย
หากจักแล้วปีนี้จักว่าหนาวหนาวหล้าจักได้เนาะหนาวหนาวช้าจักปีนี้
แม่น แม่น
แม่นครับปกติมันส่ำนี้มันหนาวเด้
อืม เนาะอ้ายเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยหนาวเพิ่นก็ดีอันร้อนเพิ่นก็ดีเนาะพิษ <laughs> ร้อนพิลึกพิลั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
นี่จุดเปิดพัดลมนี่ให้
อ่าอัตโนมือบ่พัดลมกะ
ใส่ด้วยมือ
<laughs> อัตโนมือเนาะอ่าคือว่าแล้วบ่มีเรื่องไฟฟงไฟฟ้าเข้ามาเนาะ
โดย
โดยยังยัง
ยังแหละจัก
อ่า
ยังเห็นแต่เสา
ยามใด
เห็นแต่เสา
แม่น
โดย
แต่บ่มีสาย
แต่บ่มีสายบ่มีหมอ
แม่น
อ่าเปิดเฮ็ดเรือนได้ซะอ้าย
ตั้งว่าก็คันมีสายก็ขอต่อนำกวอยู่เพื่อนไก่นี่เพิ่นให้ต่ออยู่
อ๋อ
อ่า บ่มีสายสายก็ประมาณสองก้อนนี่ล่ะเพราะว่าก้อนหนึ่งมันก็ถือเจ็ดสิบเมตรเพราะว่าแต่นี้ไปหาเรือนเขามีไฟให้ใช้ให้ก็ประมาณอยู่จักร้อยกว่านี่แหละ
โดยโดย โดย
คือสิบ่ฮอดสองร้อยหรอก
อ๋อประมาณสองก้อเนาะ
โดย
ประมาณอยู่นั่นน่ะประมาณ
ไกลเติบบ่จากดึงมาแต่พี่มาหามาหาหม้องนี้
มีเฮือนเฮือนเราอยู่วางๆนี่แหละ
นี่
อ๋อบ่บ่องนี้บ่
แม่น
โดยบนทางโค้ง
อ๋อ
เฮือนเราที่วางนี่
ดึงมาพี่เลย
แม่น
ดึงตรงมานี่เลย
ถ้าเฮาคันเฮาซื้อมานี่ก็
โดย
มีมีลักบ่ซะเอ้ยมีลัก
พอดี บ่มีแหล้ว
มัน
เราหันมีแหละทางเราค่ะ
ต่อมาจากเรือน เขา
อ๋อ
ทางเราหันได้ดึงมาทางพุ่นเด้ทางโรงเรียนเด้
มีอยู่ แต่ว่าเราคันถือเอานำเขาก็ต้องใช้เสาไม้ดึงมาเป็นยานเป็นยานนี่นะ
อ๋อโดยโดยโดยเนาะถ้าว่ามีฟงมีไฟก็สำบายเนาะ
โดย
อ่าถ้าบ่มีก็สิได้พี่น้องเอ้ยเนาะอัตโนมือสิได้
โดยจั่งซี้แหล้ว
<laughs> มีแบบแบบแบบที่ยังคืนก็โอ้ยเนาะ
กลางคืนผัดไข้แหน่
กลาง
เพราะว่ามันมันบ่แดดเนาะ
กลางคืนก็ โดยกลางคืน
แม่น กลางเว็นนี้
กลางเว็นมันแดด
เราอาบน้ำอาบหยังแล้วก็พออยู่
โดยก็สิอาบน้ำก็มันก็เป็นไข้อยู่แล้วร้อนๆซี้น่ะ
<laughs> แม่น
อ่าไข้แตกแล้วนี่
แม่น
<laughs> ร้อนได้ไปอาบน้ำสิพี่น้องเอ้ย อ๋อก็ฮ้อน
มันเอานำสังกะสีนี่ก็พอแล้ว
<laughs>
<laughs>
อ่าแค่นั้นเนาะบ่ได้เฮ็ดทงเฮ็ดทานบ่
บ่มีไม้มีไม้น้อยเดียวหนึ่งทางนั้นมันก็เบิดเลยเด้ปัสลีมันทางบ่เคยไปเอาน่ะเบิดแล้ว
ทางใด ทางพุ่นบ่อัน
แม่นแถวป่านะ
หม้องเอื้อยบ่เว้าหั่นบ่
ได้ ได้จักเตาวะ
เลย
ได้สามเตาทั้งหมดของใหม่เขาเกียร์เขาหยังหั้นนะ
อืม
ไม้เบา
ไปหาเก็บเอา
อันนั้นเบาโซ
เตาหนึ่งได้จักจักจักเป๋า
ได้เตาทำอิฐหั้นได้เก้าต่อมาก็ได้สิบสองกี้นี้ได้สิบเอ็ด
เป็นเป๋าน้อยหั่นบ่เป๋าใหญ่บ่
วาง เป่าซีมังเฮานี่แหละสอบซีมังนี่
อ๋อโดยโดยโดยอ่าโต
คันมีไม้ก็เฮ็ดถ่านก็ได้อยู่หั้งเฮ็ดได้หั้นเด้เพิ่นฮ้อนอันนี้ลงให้ก็เลยเก็บมาเมี้ยนว่ะ
ก็พากันแก่ออกจากในสวนนี่
พอได้จูดเนาะ
แม่น
ออกไปมาไปเฮ็ดมันโอ้
ต้องเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปง่ายมาง่ายคือที่แม่นอยู่เฮาก็พอได้ไปตัดไปดึงมาให้
คือวังนั้นว่ามาอยู่ทำอิฐหาแม่นแล้วฟืนมันยังอยู่หั้นนะ
ปืนมันยังหลายได้มาเท่านี้
คือว่าได้เพิ่นนั้นโค่นลงใหม่เนาะ
แม่
แม่น
มันก็ยังหลายอยู่
พูน
แม่น
นั่งออกนั่งอูเขาก็มาค้นเอาทั้งนั้นพูน
เฮาเพิ่นเพิ่นตำไปแล้วเฮาเอาหยังตัดหาเลื่อยบ่
โลด
หรือว่าเอาผ้าบ่
เลื่อย เลื่อย
เลื่อย
เลื่อยตัดเอา
เลื่อยอันนี้นี่
แม่น
เลื่อยมือนี่เนาะ
แม่น
นี่ดิ
อ๋ออัตโนมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวลงมืออีก
โอ้เนาะ
บ่แม่
ตะกี้ว่าเลื่อยโค้งยาวๆนะเลื่อยพอได้คนละส่วน
บ่บ่คักเลย
บ่คักบ่บ่สู้ตัวนี้บ่
บ่ สู้ตัวนี้บ่ได้ตั้ง
มือซ้ายจับมือขวานำแล้วบ่อ๋อ
ได้ได้หมดสองข้างเลยว่าแต่มันเมื่อยข้างนี้ก็เอาข้างนี้
<laughs> อ๋อเดี๋ยวสลับปรับเปลี่ยนกันไป
มันสลับกัน โดย
เออเอาพี่น้องเนาะเออ
แต่ว่านั้นมันก็ถนัดไผถนัดมัน
<laughs> คือว่าได้มันก็ไม้มันก็เบิดเด้เนาะ
โดย
แม่น
หมดอันนี้บ่ว่าคือว่าหรอกหมดมันหมดได้อะไรเท่านี้
โดยโดย
คันเฮาไปเขตอื่นประเทศเขาบัดเฮาก็บ่กล้าเอาอีกนะ
คือนำทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะเราก็บ่กล้านำของเพิ่นอีกหั้นนะ
โดย เพราะว่ามันเป็นของเขาเจ้าเนาะ
แม่น
แม่นว่าให้ไปหน้าก็บ่มีอยู่เฮาบ่กล้า
เอาที่เพิ่นให้แหละเพิ่นให้เราก็เอา
คัน คันคือเบาโซเลาดุดไปจั่งซี้เราเอาได้อยู่
โดย
โดย
นั่นคือบ่โซเพิ่นมาลดจังซี่เออขอเพิ่นก็เฮาเอาได้หั่น
แม่น
อืมพี่น้องเนาะ
เพราะว่าคนบ้านนี้เราก็เราเนาะเราหาก็มาอยู่เราก็บ่อยากอันนี้ของเพิ่นหั้นนะอันเพิ่นขอเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าลำน้อยลำหยังมันหั้นนะตัวเพิ่นตัดลงมายังปลายยังหยังมันก็ให้อยู่
โดย
ก็บ่กล้าไปคนเดียวปานใดดอก
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันทหารพม่าหลายแถวนี้นะ
อืม
ทหารพม่าเพิ่นแล้วเราก็บ่กล้าไปคนเดียวแหน่
โดยอ่าตัวพี่น้องเนาะเฮ้ยยังไปๆมาๆอยู่บ่แถวอยู่บ้านเพิ่นก็
ก็มื้อเช้านี้เมื่อ
ก็อยู่พุ่นแหละ
เมื่อพัก
ข้อยก็
หากมื้อนี้นอนนอนอยู่พี่บ่
ทาน
มื้อนี้ข้อยก็เมื่อพุ่นอีก
มื้อนี้สินอน เพิ่นสิเมื่อพู้นแล้วข้อยสินอน
แต่ทางอ้ายสิไปนอนพุ้น
แม่น
เอ้ยหล่านอนนี่บ่
แม่นเพราะว่าสิ
ของแนวทางนั้นก็โรงเรียนนี่
อือ อ๋อส่งลูกสาวบ่
เมื่อแต่นี้ก็ไปหาโรงเรียนเมื่ออีก
แม่น
โดย
สิไปเกี่ยวข้าวมื้ออื่น
ปืนไปเกี่ยวข้าว
แม่นสิเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเท่าใดเอ่ย
นี่นะเบิ่งทางในบ้านในบ้านนี่แหละ
บึงคามคนในบ้านนี่หั้นนะ
อืมไปใกล้นี่บ่
มื้อเช้านี้เพิ่นมาหาแม่นก็บ่ใกล้แหละประมาณห้าหลักพู้น
ใกล้แล้วหารักคนนั้นอย่างไป
หาลัก
แม่นสิขี่ล้อซาเล้งไปนำเพิ่น
อืม
มื้อเช้านี้เพิ่นมาหาแล้วบ่นั่นบ่ได้อยู่เพราะว่าของเพิ่นเว้าว่าวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละว่ะ
นี่ของเพิ่น
โดย
เอาเพิ่นลงมาขวดทานเลย
เมือขวัดทานให้เพิ่น
อ๋อ
แต่ว่าเรือไปอยู่แต่ว่าเฮ็ดได้กับทานมันอยู่ใกล้ไหมครับบ่อึด
เฮ็ดทานเนาะเฮ็ดทานขาย
แม่นแม่น
โอ้ก็พอได้หันแหละแก้
อืม
โอ้
แรงแก้ง่าย
โดยโดย
ไปอย่างอื่นเขาก็ไปบ่ได้แหละ
คันไปเกี่ยวข้าวก็หลายมื้อก็ใครแหน่มื้อไปซะคือมื้อนี้นะผัดมื้ออื่นเพิ่นว่าบ่มีแล้วแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ
โดย โดย
ไปบ่อนละมื้อจั่งซี้หั้นนะ
ก็เลยได้ตัว
มื้อสองมื้อเราจั่งได้ไปจั่งซี้คันได้ไปเกี่ยวติดต่อกันก็ยังไคแหน่ สองสามมื้อก็ยังไคแหน่หั้นนะบัด
หากมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่บ่เพิ่นเอิ้นมาเกี่ยวอยู่บ่
ก็เพิ่นเพิ่น บ่เห็นบ่อนเราอยู่ทางบ้านในพู้นเพิ่นเข้าไปเลยเลย
อืม
หากเราผัดบ่รู้หั้นนะหมู่ผัดบ่บอกจั่งซี้นะ
โดยโดย
คันแม่นหมู่ มื้ออันนั้นหั้นก็บ่ได้ไปไสเพิ่นว่าบัดแลเขาเว้าว่ามีคนมาหาคนไปเกี่ยวข้าวคือบ่บอกแหน่ว่ะ ผัดเราผัดอยู่ส่งทางนี้นะเขาบ่เห็นจั่งซี้
อืม เพิ่นบ่เห็นสิเนาะ
แม่นเขาเขาทางคุณคุณโล
แม่น
อืม
เขาไปอยู่พี่เราพี่มาดีเขาอ่ะ
อยากไปคุมื้ออยู่หั้นเราหั้นมันบ่มีไผแบบว่าเขาบ่เห็นเราจั่งซี้นะ
อ๋อ
เราอยู่ส่งทางนี้นะ
โดยโดย
คันได้ไปจักสามสี่มื้อก็ยังไคแหน่หั้นนะก็ยังเราได้มามื้อนี้แสนห้าเว้า ก็เบิดมื้อนี้
โดยโดยเอ้าจั่งใดเนาะ
เพราะว่าคันว่าเออได้ไปจักสามมื้อสี่มื้อก็ยังไคแหน่
คันได้ไปคู่มือเออเขาก็ พอได้ แก่แน่นะ
อืมเพิ่นให้วันเท่าใดซะเอ่ยเกี่ยวข้าว
วันแสนห้า
แสนห้า
แม่น
อยู่นี่คือให้
เพื่อเราย่างไปจั่งซี้ก็แปดโมงแล้วพอฮอดพู้น ย่างแต่หกโมงแล้วเพื่อไปท่า
เออคำว่าคำว่าทางมันไปยากก็สิได้ย่างเดะเนาะแต่ว่าก็สิไปง่ายอยู่แล้ววะ
หมู่ ก็บ่ยาก ทางอันนี้นี่แหละหากเฮ็ดให้เราบ่มีรถย่างก็ต้อง
อื
เขา
ได้
ม
หันไปง่ายอยู่เขาเขารถจักรเนาะเขาก็ไป
ย่างไปจั่งซี้นะ ย่างไปกับเสี่ยว
อุ้มกันอุ้มกันไปไปไปมันเจ้าบ่มีรถเจ้าก็
ย่างเนาะ
ย่างดี
แม่นไปมาก็สิบหลักแล้วนี่ ย่างไปกับอุสา
โดย
ไปกับเสี่ยว
อุตสาหเขามีรถเขาบ่ยอมขี่อีก ก็ย่างคือกัน
ลูก
เราเราย่างเป็นหมู่เด้
ลูกไปโรงเรียน แม่น
แม่น
เออ <laughs> ทางแม่อุตสาก็สิย่างเป็นหมู่กับเอื้อยหล้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ย่างไป
ขี่รถหมอนี่ บ่มีรถขี่ก็เอาย่างนำกันซะ
เออ <laughs>
คันสิซ้อนก็คือว่ามัน
<chuckles>
จักจะได้มันแพงหรือว่า
ยันยันยันพะล่มบ่จัก
จังว่า
<laughs>
<chuckles> แม่น <chuckles>
อ่าโดยโดยเนาะ
ย่างไปพู้นแหละสนบึงขามตัวพู้นแหละ
อ่า
<coughs> ไปขึ้นมาแต่หน้านาสี่โมงครึ่งย่างมาฮอดพี่หกโมงปลาย <chuckles> พากันย่างว่ะ
เฮ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่มามาแต่ขวัดถ่านแหละมื้อนี้นะ
กดทาน
อื
<coughs> ว่าอยู่มื้อนี้สิขึ้นมาถามมึงว่าเพิ่นน่ะเกี่ยวข้าวบ่พอดีเลาย่างกายมามื้อเช้ามาหาบ่เห็นเลาว่าไปเกี่ยวข้าวคันมื้ออื่นยังแล้วไปช่วยแหน่เด้อเลาว่า
ม อื
เออว่าสิไปช่วยเพิ่นอยู่มื้อ
ม
หาเข้าไปแล้วมื้อนี้มื้อเทื่อแล้วก็บ่จักก็ว่าคันยังน่ะมื้ออื่นให้ไปซอย
อื่น เพิ่นไปแล้ว บางเทื่อ
อ๋อคันยังเนาะ
ว่าอย่างนั้น
โดย
มันมันมีสองปัญหาเว้าน่ะ
โดยโดยอ่าถ้าว่าซ้ำยังจั่งได้ไป
เพราะว่าละ
โดย
แม่น
อ่าคันบ่ยังก็คือบ่ได้ไป
แม่น
โดย
อ่าเนาะ
แนวนั้นแหละ ว่าเขาเขาบ่ให้มีความหวังหลายหั้นนะ
อืมๆพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เว้าเผื่อไว้หั้นแหละเนาะถ้าว่ามันอันแล้วก็ก็ดี
แม่น แม่น
เนาะ
หากอียังบ่แล้วดอกหมู่นี่ล่ะว่า
ถ้าบ่แล้วเราก็ได้ไป
แม่น
บ่ได้เอาก็ได้ไป
แม่นๆอ่าเด้อพี่น้องเนาะข้าวสารบักใหญ่ห้าสิบโล
โดย
สองสอบก็ร้อยโล
โดย
อืมกินจักมื้ออันจักเดือนนี่เบิดนี่
สองเดือนพู้นบ่จักสองเดือนพู้น
ปกติ
สอบสอบหนึ่งจักเดือน
สองเดือนกว่าพุ่นเนี่ย
สอบหนึ่งนี่ได้อยู่เดือนหนึ่ง
สอบละเดือน
แม่นเพราะว่ามันก็บ่ได้มีผู้สู้กินดอกหั้นนะ
อื
เด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็บ่ปานใดดอก
ม โดยโดยอ่าเนาะ
มีแต่ผู้ใหญ่อะไรกินหลายกว่าหมู่
<laughs> ธรรมดาเด้เนาะอ่าผู้ใหญ่ท้องใหญ่ก็ต้องกินหลายแหน่อ่าผู้ท้องน้อยก็กินส่ำท้องน้อยหั้นแหละเนาะ
คือเฮาคือเฮาคันไปเกี่ยวข้าวก็ถือถือไปก็กินนำเขาแหน่จั่งซี้หั้นนะ
อื
แต่เกี่ยวเขาทางนี้มันถือไปโลดได้
ม
แม่น
เขาไปเขามันแหละ
ถือข้าวโลด
เป็นใช้ติ๊บไปแหล้วเนาะ
แม่น
โดย
เอ้าบ่ได้กินอันข้าวนำเพิ่นบ่จ๊ะ
บ่ถือเอาแบบของกินกินนำเพิ่นจั่งซี้
บ่
อ๋อถือแต่ข้าวไป
ของกิน
โดย
ของกินมันจะกินน้ำเพิ่น
อื
ของมา
ม
เขานี่ไปแต่เฮาเอง
โดยโดย
เขาขี้คร้านบ่เพื่อมัน
<laughs> เพราะบางเทื่อเพิ่นก็นึ่งบ่ทันจั่งแหละ
แม่น
เขาก็พอให้ได้กินได้อยู่หรอกแต่ว่าเขาขี้คร้านเพื่อ
เทื่อเพิ่นน่ะนึ่งบ่ทงบ่ทันจักแหละ <laughs>
แม่นแหละ
อา เนาะข้าวนี่อันอันข้าวหยังข้าวตาหมูแดงบ่
กาหยัง
กาหมูแดง
แม่น
อ่าพอดีว่าทางบ่แสนเพิ่นเอามาให้เนาะ
โดย
โอ้เอาแล้วบัดนี้เนาะสองเดือน
โดย
เป็นทางได้มาให้นี่เอื้อย
แม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์
ทางแม่แก้ว
โดย
กับพ่อสุขสวรรค์
โดย
อ๋อก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว้าได้ข้าวเลย
ดีใจแหละได้ข้าวกิน
คำบ่มีมื้อนี้เนี่ยข้าวเบิดแล้วบ่
โดย ข้าวเบิด
แสดงว่ามาถึงมื้อแล้วซะเนาะมื้อนี้
แม่น พอดีหมดเลยเบิดเบิดกินมื้อนี้เลยจั่ง
อ่า
แต่
ซี้นะ
อ๋อ
ว่าก็ซื้อซื้อเลขหกโตซื้อบ่จักมื้อนี้
ว่า
อ้าวว่านี่บอกอัน
ว่าเมื่อนี่ก็
น้องให้เด้อ
จังว่านั่นติมันบ่บ่ได้ฟันหาเลขหกโต
<laughs> คือว่าแล้วทางน้องก็ซื้อเลขบ่เป็นอ่าเว้าซื่อๆดอก
คือกันนั่นแหละเขาก็บอกว่าเล่นเฮฮากันไป
ว่า
<laughs>
ยังเงินเท่าใดยังเงินเจ็ดสิบพันเมื่อนี่ก็สิซื้อข้าวอยู่ประมาณ สองสาม โลนี่แหละว่ะพอได้มา
อืม
ซ้ำได้ขายถ่านว่ะ
โดย
ขวัดถ่านโฮมไว้นะสิขายบัดเดียวนะอยากซื้อข้าวก็พอดีสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแม่แก้วก็พอสุขก็ได้
อืม โดย
เพิ่นซื้อข้าวมาให้เพิ่นจำว่าเพิ่นรู้ใจเนาะ <laughs> ข้าวเบิดกินมื้อนี้เลยว่ะ
โดยอ่าเอาจั่งใดก็ฮ่าโตเนาะจะได้หามขอดซิได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
ได้แล้วเนาะ
เลย
อ้ายยกไหวไว้
ไว้งงเงียงมากซั่นแหล้ว
เนาะ
หามบ่หามนะเงียงเอา
ได้อยู่
งิ่งเอาเนาะโอ้บ่ยากดอกเอ้ยล่ะเรายกผู้เดียวก็ได้ดอก
เลย โดย
ได้อยู่เพิ่น
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดยได้อยู่
เออเด้อได้มุงไม้เรายังคือเก่าอยู่บ่
โดย
อ๋อโต
คือเก่า
ยังคือเก่า
โดย
ยังบ่เคลื่อนเนาะ
โดย
บ่ได้เคลื่อนที่
อ่าพู้นแหละบัดสร้างทางอันเพิ่นแล้วพู้นแหละจั่งค่อย
และ
โดย
เคลื่อน
สร้างเพิ่นพร้อมมื้อใดก็เอาบ่ได้ว่า
โดย
แล้วแต่เพิ่น
ในห้องห้องน้ำก็ลงดีอยู่บ่
โดย
โดยเนาะ
อ๋อโต
สะดวกแล้วห้องน้ำ
สะดวกเลยเนาะ
โดย
เอาเอาน้องเอ้ยอ่าโตข้าวสองกระสอบบักใหญ่เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเอาจะได้กลับก่อนเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยขอบใจบ่าวสาลีหลายๆเด้อเดินทาง
โดย
อ่าอยู่ดีมีแฮงผู้ทุกคนเด้
ปลอดภัยบ่แสนคือกันอยู่ดีมีแรง
อมีอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้
โดย ให้ยอดวิวขึ้นหลายๆเด้อ
สาธุเนาะ
โดย
อ่าสิ่งที่ต้องการพี่น้องยอดวิวหลายๆ
โดย
<laughs> โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตอ่าขอบใจหลายๆเนาะทั้งแม่เพิ่นพี่น้องแล้วก็พ่อเพิ่นที่เข้ามาอ่าช่วยเหลือทางเอื้อยหล่าเนาะทางครอบครัวพี่น้องเนาะอ่าโตเอาเอื้อยหล่าเด้อไปกันเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยโดยสบายดีเด้อเด้อโดยเนาะอ่าฮ้อนแดดแล้วบาดนี้กลับก่อนเด้ออ้ายเด้อโดยโดย
ดีมีแฮง
โดยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางไม้เพิ่นก็อ่ายังคือเก่า เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำเนาะ ไผเสียหญ้านี่เอ้ย อ๋อเอ้ยล่ะเสียบ่ เสียมื้อเช้านี่บ่ อืมเดี๋ยวจะจูดบ่บัดนี้ เออ โดยโดยผู้ใดเสียนั้นเป็นจังจูดออกเนาะ อ้าวอ้าวพี่น้องเนาะ ตั้งว่าเสียน <laughs> ตั้งว่าเสียนเฮาเหงานอนนะบัด
นะครับเลย
นั่งรับเลย เอาเลย คักนี่ อ่าโต
นอน
ใช่ว่าสิดึงอันอันตะเวนมาอันเมฆมาบังอาทิตย์
โอ้ยเว้าซื้อข่อยกันเนาะ มันเป็นมนุษย์แล้ววะไอ้ว่าก็ได้กินบ่ได้กันเนาะ
อ่าเอาเนาะ อ่าไป
เออไปให้นั่งดนให้ง่วงนอนข่อยก็ได้
บัดนี้ ให้ง่วงนอนเนาะอ่าไป อ่าข่าวสารอีกสอบหนึงบ่ฮู้ว่าเป็นของไผพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นหารุ่นเบิ่ง
ถ้ารุ่นน้ำกันเนาะ อ่าว่าสิตกของเป็นของไผอ่า
เด้อเด้อเออ
อ่าไปพี่น้องเอ้ย
ไปไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเนาะ อ่าไปเฮาว่าแสนเฮาบัดนี้ อ่าตัวเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดอ่านำเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คำว่าคำจาเว้าบ่ม่วนนอนหูเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะโปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่าเบิ่งให้จบคลิปเด้อเนาะได้บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะอ่าพอดีว่าช่องบ่าวสดีก็ อ่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นำเด้อเนาะ อ่าโดยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย